เรามาดูแมลงหนึ่งตัวนะครับ ผมมองแล้วมันคือยุงนะครับ แต่เป็นยุงตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้บรรทัดวัดนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะบินหนีหรือเปล่า วัดระหว่างขาหน้าที่มันเกาะจนถึงขาหลังที่มันเกาะนะครับ ว่ามันอ้าขาได้ไกลขนาดไหน แต่ตัวแต่ตัวมันนะผมคิดว่ามันยาวประมาณเกือบหนึ่งนิ้วนะครับ อย่าอย่าหนีนะ อย่าหนีนะ วัดเป็นนิ้วแล้วกัน วัดห่างๆ เดี๋ยวมันบินหนี นี่นะครับ สี่นิ้วนะฮะ สี่นิ้ว ระหว่างปลายขาหน้าจนถึงปลายขาหลัง แล้วก็มีหงอน หงอนที่หลังหนึ่งหงอนนะฮะ นี่ฮะตรงกลางเนี่ยดูฮะ มัน มันมี มันมีจะงอยปากเหมือน เหมือนปากยุง คือมันคือยุงอ่ะ ยังไงมันก็คือยุงอ่ะ มันเป็นยุงพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะ ใครรู้บ้าง เดี๋ยวจะพยายาม พยายามวัดตัวมัน เอ่อ กะด้วยสายตาปั๊ม จากปากมันนะครับ จนถึงปลายปีก เกือบหนึ่งนิ้ว แต่ถ้าจากปากจนถึง เอ่อ จนถึงก้นมันนะ เอ่อ ประมาณเลยครึ่งนิ้วมาขีดสองขีดนะครับ จะตบมันตายดีหรือจะอะไรดีเนี่ย <laughs> มันคือยุงแน่นอน ทรงยุงอ่ะ มีจะงอยเอาไว้กัดเลือดด้วย เห็นไหม มันไม่บินหนีด้วย มันมีขาหน้า เอ่อ น่าจะเป็นขาหน้าเล็กนะครับ วางอยู่สองอัน แล้วก็มีขาด้านข้าง แผลเป็นรูปกากบาทอีกสี่ขา เท่ากับมันมีหกขา ยุงมันมีหกขาไหม แต่ที่ ที่เท่มากเลยมันมี มันมีหนวดที่หัวอะ หนวดเดียวแล้วหงอน หงอนลงมาเนี่ย เนี่ย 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 ตบดีไหม คันมืออยากตบมากเลย โอ้ยจะโดนตัด โดนมันกัดจะตายไหมเนี่ย ใครรู้บ้างว่ามันคือยุงอะไร บอกหน่อยครับ